โอ้เดี๋ยวไม่ หมดแล้ว เดี๋ยว เอ้ยกอ ไก่ เอ้ยกอ ไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอไข่ อยู่ในเล้า
อืม
หากวดของเรา หากวด ของเรา หากวย ข้างนา
ก็
คอกวย ข้าวนา คอคนขึงขัง คอคนขึงขัง คอข้าง
ก็
คางคาง ผา คอข้างคางคาง ผา เอออย่างน้อย
อืม
หมดแล้วจบ แล้ว
อืม
หยุดอ้อมแล้ว
อืม